สลามอะลัยกุมสวัสดีครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่ร้านคริสเซนนะครับ เป็นร้านของนายกมาแอนสำราญนะครับ ผมจะมาลองชิม
เมนูชื่ออะไรนะ
สปาเกตตี้เส้นดำครับผม
เซลมอน
อันนี้คืออะไรคะ
นี่เป็นแซลมอนครับ
ชิ้น
ชิ้นใหญ่เลยครับ ใหญ่มากๆ มันดึงไม่ขึ้น อ่ะ มากิน นี่ อืม อืม อันนี้นะครับ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ผมสั่งมาก็คือเบอร์เกอร์เนื้อแบบชีสแบบอย่างดีครับ แล้วก็มีเฟรนช์ฟราย ผมจะชิมเฟรนช์ฟรายดู อืม อืม อร่อยจังเลย อร่อยจนกัดลิ้นตัวเองเลยครับเมื่อกี้ อร่อย ดูครับ ชิ้นใหญ่เลย อืม เบอร์เกอร์ขนาดสองร้อยกรัมนะครับ อันเท่ามือ เดี๋ยวผมขอตัวไปกินก่อนนะครับ
ในนี้เนี่ยผมอยากให้ทานสองส่วน ส่วนแรกเนี่ยเป็น medium medium คือส่วนที่หนึ่งประมาณสองชิ้นสามชิ้น แล้วก็เป็น medium rare นี่ลองลองลองกิน medium ก่อน แล้วไปลองกิน rare ว่าไอ้ไหนอร่อย ถ้าสมมุติว่า rare medium จะอร่อยกว่า บอกเดี๋ยวไปชิวต่อให้ งั้นลองกินก่อน
อันนี้เป็นเมนูแนะนำเลยนะครับ ก็คือสเต็กเนื้อวากิวนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นส่วนที่ มีเดียม แล้วก็อันนี้คือมีเดียมแรนะครับ เสิร์ฟพร้อมข้าวโพด แล้วก็หน่อไม้ฝรั่ง น้ำจิ้มแจ่ว แล้วก็น้ำสต๊อกครับ แล้วก็มีมันบดด้วยนะครับ ผมจะลองชิม โอ้ยไม่ไหวแล้ว ผมอยากกินแล้วครับ อืม
กินอะไรกินอะไรปรุงนะพูดอะไร
อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สมชื่อ
ไปยิน
เกลือฝรั่งเศส
ท่านนายกเอามาให้ครับ
ก็ตอนนี้เจ้าของร้านหรือท่านนายกมาแอนนะครับ ได้เอาเกลือ
ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสมาให้ผมลองชิมครับ
อืมใช่
อืม
เป็นไงบ้างครับ
เนื้อเนื้อแบบมันทำแบบมีน้ำออกมาจากเนื้อแบบบุบอย่างนี้เลยแบบ
อืม
บุ่ม อืมอร่อย กินต่อไม่รอแล้วนะ เอาไปกินหน้านี้ อืม ใช้ยังไงอะใช้ไม่เป็น
ร้านคิสเซ่นตั้งอยู่ที่บางเทา ตั้งอยู่เยื้องกับมัสยิดมุการม ร้านนี้เป็นร้านของท่านนายกมาแอนสำราญสำหรับท่านใดที่ยังไม่เคยมาผมบอกเลยนะครับว่าให้มาจัดให้มาโดนมาต้องตำครับจังหวะนี้มากันเลยครับสำหรับท่านใดที่ดูจนจบนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ถ้าผมลงคลิปจะได้เห็นคลิปให้เร็วทันใจ